สวัสดีค่ะวันนี้มาอยู่กับช่อง
สวัสดีค่ะ Only on PT Channel ค่ะ หน่วย safety เยอะมากเลยอ่ะ เอ้านี่ถ่ายถ่ายถ่าย
นั่งไหนแบบตลก
มาค่ะมา อุ้ยสวย
เอาละค่ะ
เอาละแอคท่ามาแล้ว
ต่อไปนะคะก็จะเป็นสาวสุดสวยที่สุดในหมู่บ้านนะคะ ยังไงยังไง ไป ครั้งแรกในชีวิตเว้ย ได้ไงต่อวะไหลแล้วมึงจะไหลคนเดียวมึง ลงเลยลงเลยควบคุมตัวเอง ไม่กลัวจริงไม่กลัวจริงไอ้ชาก็ไม่กลัว หนูคนเร็วอ่ะสู
君の虜になってしまえばきっと。
นี่นางจะเท่ไว้นางจะเท่ เอาอีกรอบจ้าอีกรอบหน่วย safety ต้องพร้อมฮะ
ไปเลย ไปค่ะ
เกือบได้นะ
เจ้าของช่องผู้ที่ทำได้ทุกอย่าง
แต่ทำอันนี้ไม่ได้
เออ ไปต่อไป เจ้าของช่องต่อค่ะเจ้าของช่องทำให้สำเร็จนะคะ ใครบอกว่าภาคเหนือเย็นก็ไม่ใช่เลยนะ ก็จะปิดช่องเลยไหม
ปิดช่องเลยก็ได้
ปิดช่องก็คือแบบเลิกทำ YouTube ไปเลยค่ะ
ไม่คลิปเลย โอเคค่ะทุกคนวันนี้ก็เป็นการแบบว่ามาเจอเพื่อนมาเล่นอะไรสนุกสนุกด้วยกัน่นะเนาะ
ใช
ก็ถือว่าเป็นปิดเทอมจะขึ้นม.6 ด้วยกันแล้ว แล้วก็เวลาในการเจอกันของเราก็จะน้อยลงเพราะฉะนั้นปิดเทอมก็เป็นอะไรที่ดีมากที่เราจะมาเจอกันแล้วก็เล่นอะไรสนุกสนุกแบบนี้
เออ
เพราะฉะนั้นทุกคนคะใครที่ชอบเห็นพวกเรา3คนมาเล่นอะไรพี่เล่นพี่เล่นด้วยกันแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ
กดกระดิ่งติ๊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 งบ๊ายบาย